สวัสดีครับ พบกับผม วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันหยุด สำหรับวันนี้ผมมีประเด็นเกี่ยวกับในเรื่องของการ เตือนภัยคดี อาชญากรรมออนไลน์ เกี่ยวกับในเรื่องของ การ มิจฉาชีพอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อ ขอตรวจสอบนะครับขอตรวจสอบบัญชีธนาคารการเงิน ซึ่ง การที่มิจฉาชีพ มี แผนประทุษกรรมหรือว่าเป็นการแอบอ้างในลักษณะของการเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อขอตรวจสอบบัญชีธนาคารการเงิน ว่าเกี่ยวข้องกับ แก๊งคนร้ายโดยเฉพาะเกี่ยวกับยาเสพติด เป็น อาชญากรรมเป็นวิธีการที่คนร้ายใช้มา นานพอสมควรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก บุคคลนะครับบุคคลที่ ไม่ได้มีความรู้ทางด้าน เทคโนโลยีเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันแล้วก็ ไม่มีสตินะครับไม่มีสติไม่ได้ปรึกษาเพื่อนร่วมงานใกล้เคียงนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เกิดมาก็จะ อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ปปง.บ้างนะครับอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้าง สำหรับเคสนี้นะครับผมได้รับแจ้งเมื่อวานนะครับเป็น จะขอยกตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ซึ่งเกิดจากเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงซึ่งผมก็ทำหน้าที่ในฐานะของพนักงานสอบสวนก็ได้รับแจ้งมาหลายเคสนะครับแต่ว่าเคส นำมาบอกเล่าบอกกล่าวนี้ก็ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็คือ ผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายก็ขณะอยู่ที่บ้านนะครับก็ได้รับแจ้งจากโทรศัพท์หมายเลข 094 684 4823 นะครับเบอร์คนร้ายจำไว้นะครับเบอร์คนร้ายเบอร์มิจฉาชีพนะครับ 094 684 4823 นะครับเป็นเสียงผู้ชาย ก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับก็ บอกชื่อแสดงตัวตนเรียบร้อยเพียงแต่ว่าทาง ผู้เสียหายเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะครับจำชื่อ ขณะมาแจ้งความมาพบตำรวจก็จำชื่อไม่ได้เพราะว่าไม่ได้จดบันทึกไว้นะครับ ซึ่ง แจ้ง โทรศัพท์บอกว่าทางผู้เสียหายเนี่ย มีพฤติกรรมหรือมีส่วนร่วมเกี่ยวกับ การฟอกเงินนะครับหรือว่ามีเป็นผู้กระทำความผิดร่วม ในความผิดฐานฟอกเงินกับร่วมกับนาง ประภาพรเดชกุลนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ถูกแอบอ้างนะครับแอบอ้างว่าร่วมกระทำความผิดนะครับซึ่งคนร้ายก็บอกว่าได้นางประภาพรเดชกุลเนี่ยได้ถูกจับกุมเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ แต่ว่าทางคนร้ายก็ไม่ได้บอกว่าถูกจับอยู่ที่ใดนะครับ จากนั้นดาบตำรวจคนดังกล่าวที่โทรศัพท์มาซึ่งใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยบอกว่า ได้พูดคุยโทรศัพท์นะครับพูดคุยโทรศัพท์กับผู้เสียหายแล้วก็ จากนั้นก็ เอาโทรศัพท์หมายเลขเดิมนี่แหละนะครับขณะคุยโทรศัพท์หมายเลขเดิมเนี่ย ก็เอาไปให้ผู้หญิงซึ่งผู้หญิงคนร้ายนี่มิจฉาชีพเนี่ยบอกว่าแสดงตนว่าเป็น ชื่อว่าหมวดธิดารัตน์นะครับ หมวดธิดารัตน์นะครับแสดงตนคนร้ายนะ ว่าจะดำเนินการ คดีความผิดฐานฟอกเงิน กับผู้เสียหายนะครับซึ่ง ได้ร่วมกระทำความผิดกับนางประภาพรเดชกุลตามที่กล่าวข้างต้นนะครับ ซึ่งทาง คนร้ายซึ่งอ้างว่าเป็นหมวดธิดารัตน์เนี่ยก็บอกว่า ก็ให้ หลังจากพูดคุยแล้วก็จะให้ติดต่อทาง ID Line นะครับทาง Line แอปพลิเคชัน Line นะครับโดย ให้หมายเลขแอปพลิเคชัน Line ก็คือ 095 118 49655 มีเลข11ตัวนะครับเลข11ตัวย้ำอีกครั้งนะครับทางคนร้ายก็ให้เลข ID Line ก็คือ 095 118 49655 นะครับ ทางผู้เสียหายก็เลย add ไปนะครับ add ไลน์เพิ่ม add เป็นเพื่อน ID Line เข้าไปปรากฏว่า ID Line ดังกล่าวเป็นรูปซึ่งขึ้นสภ.เมืองสุพรรณบุรีนะครับสภ.เมืองสุพรรณบุรี ซึ่งคนร้ายเนี่ยสังเกตว่า คนร้ายส่วนใหญ่ที่จะหลอกลวงเราจะมักจะแอบอ้างที่ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นนะ แอบอ้างเป็นเมืองเป็นสุพรรณบุรีบ้างสระแก้วบ้าง นะครับ ปราจีนบ้างตราดบ้างตากบ้างอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ 4-5 จังหวัดคนร้ายจะแอบอ้างนะครับ เมื่อผู้เสียหาย add ID Line ไปนะครับปรากฏว่าขึ้นเป็นรูป ไลน์ของสภ.เมืองสุพรรณบุรีนะครับแต่ว่าถ้าหากมีคนมีสติหรือสังเกตหน่อยเนี่ยในรูปของ ID Line สุพรรณบุรีข้างในนะจะเป็นรูปโลโก้ของอาร์มกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับแต่ว่าตัวเขียนข้างล่างนี่จะเป็นสภ.จุดแล้วก็เมืองสุพรรณบุรีนะครับข้างในเป็นรูปอาร์มโลโก้ของ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับ แต่ว่าทางผู้เสียหายก็ไม่ได้สังเกตนะครับอันนี้ก็เป็นข้อบกพร่องอย่างหนึ่งนะครับ ก็ทางผู้เสียหายก็ได้พูดคุยทางไลน์กับ หมวดธิดารัตน์เนี่ยก็ จนกระทั่งถึงเวลาประมาณนะครับ ช่วงเกือบเที่ยงนะครับ 11:30 นนะครับ หมวดธิดารัตน์ก็ ให้ คุยไลน์กับคนที่แสดงตนว่าเป็นร้อยเวรครับซึ่งก็บอกชื่อสกุลเหมือนกันแหละแต่ว่าทางผู้เสียหายก็บอกชื่อไม่ได้ นั่น ก็คุยกันนะครับคุยกันก็บอกสอบถามทางผู้เสียหายบอกว่าให้บอก ตัวเลขบัญชีนะมีบัญชีธนาคารอะไรบ้างนะโดยให้บอก ตัวเลขเฉพาะ4ตัวท้ายของแต่ละบัญชีนะครับ ก็ คุยยาวมานะครับคุยบอกทางผู้เสียหายก็บอกเลขตัวเลขบัญชีไปแล้วก็ บอกว่าถ้า แสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับก็ให้ทำการ ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับส่งไปทางไลน์ให้ดูแล้วก็ทำไอ้ ดูบัญชีธนาคารนะครับแล้วก็โอนบัญชีธนาคารโดยที่ว่าถ่ายรูปส่งบัตรประชาชนไปแล้วก็ทาง คนร้ายเนี่ยก็ให้ ส่งบัญชีธนาคารนะเพื่อขอตรวจสอบว่า ตรวจสอบแล้วก็ให้ทางผู้เสียหายแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ความผิดฐานฟอกเงินเกี่ยวกับคดีร่วมกับนาง ประภาพรนะครับ ทีนี้ก็ทางคนผู้เสียหายเนี่ยก็ด้วยความ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับโดยและไม่ได้สังเกตเนี่ยก็เลยทำการ บอกเลขตัวท้ายนะครับ4ตัวท้ายของเลขบัญชีนะครับบอกไปแล้วก็มีเงินในบัญชีก็ส่งเงินให้ไปโดยที่คนร้ายเนี่ยเขาให้เลขบัญชีเป็น ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับเลขที่บัญชี 242 1 573 143นะครับเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยาย้ำอีกครั้งนะครับ บัญชีคนร้ายเป็นบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขที่บัญชีนะครับ 242-1-57314-3 นะครับชื่อบัญชีก็คือนาย กิติพงษ์ภูสุวรรณนะครับ นายกิติพงษ์ภูสุวรรณเป็นบัญชีไปคนร้ายปลายทางนะครับ บอกว่าให้รอสักครู่นะแล้วก็ทำการก็จะทำการตรวจสอบนะครับคือทางขณะนี้ทางผู้เสียหายได้โอนเงินไปแล้วนะครับโอนเงินเข้าบัญชีคนร้ายไปแล้วนะเพื่อ ให้ทางคนร้ายซึ่งแสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อเขาตรวจสอบนะครับ ก็รออยู่นะครับรออยู่ประมาณ10 นาทีแต่ทีนี้ทางของ ที่คุยทางไลน์ก็เลยวางสายไปนะครับ วางสายไป ย้ำอีกครั้งนะครับไอ้ตัวที่ระหว่างการ พูดคุยสนทนานั้นทางคนร้ายบอกว่าจะเพิ่งวางสายนะครับเพิ่งวางสายเพราะว่า มีการข่มขู่นะครับบอกว่าถ้าวางสายก็จะถือว่า อาจจะถือว่าหนีคดีแล้วก็จะทำการอายัดนี่เป็นลักษณะของการพูดจา ข่มขู่ผู้เสียหายนะครับทั้งยังบอกว่าให้ ผู้เสียหายเนี่ยหาเงินอีกนะครับหาเงิน มาเข้าบัญชีอีกเพื่อจะทำการตรวจสอบบัญชีนะครับเพราะว่าทางของผู้เสียหายก็จะมีที่โอนไปนี่เป็นบัญชีของ ธนาคาร ไทยธนชาตินะครับ แต่ว่าอีกบัญชีหนึ่งของผู้เสียหายก็จะมีบัญชีของธนาคารออมสิน ทางคนร้ายก็บอกให้ทางผู้เสียหายเนี่ยไป หาเงินนะครับหาเงินมาเพิ่มเติมนะครับไปยืมอะไรก็ได้นะครับเพื่อมาเข้าบัญชีธนาคารออมสินแล้วก็โอนเข้าบัญชีคนร้าย ทีนี้ทาง ผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เอะใจนะครับเอะใจ ก็เลยวางสายนะครับก็มีการพูดคุยกันนานกันนะพูดคุยกันประมาณตั้งแต่ 10 โมงจนถึงเที่ยงนะครับ ก็วางสายจากนั้นก็เลยมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนนะครับ ซึ่งก็สำหรับเคสนี้ก็ สูญเสียทรัพย์สินเงินทองไปจำนวนหนึ่งนะครับไปจำนวนหนึ่งแต่ว่า สิ่งที่ผมนำมา พูดมาบอกเล่าในเคสนี้นะครับเป็น case study ตัวนี้ก็ เพียงเพื่ออยากกระตุ้นเตือนให้ ให้ทราบว่ามันมี แผนประทุษกรรมในลักษณะแบบนี้มา บ่อยนะครับ มาเยอะ เป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักสังเกตที่สำคัญก็คือรู้จักสังเกตว่า หนึ่งลักษณะการพูดการจา ถ้อยคำพูดสำเนียงลักษณะการพูด นะครับ มันระหว่างเจ้าหน้าที่กับคนร้ายมันจะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารที่ส่งไปต่างๆก็ระมัดระวังนะครับ ก่อนที่จะส่งก็ ให้ปรึกษาก่อนนะครับให้ปรึกษากับคนข้างเคียงนะครับไม่ต้องไป เพราะว่าการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นการโอนเงินเงินเข้ากระเป๋าคนอื่นก็เป็นเงินของคนอื่นนะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นหนึ่งของคนร้ายเนี่ยถ้ารู้จักสังเกตหน่อยในเรื่องของ ตราเครื่องหมายต่างๆของเจ้าหน้าที่บางหน่วยถ้ารู้จักการสพจุดหรือสจุดพจุดอะไรเงี้ยนะรู้จักสังเกต เพราะหน่วยคำย่อของหน่วยราชการต่างๆหรือว่าตำแหน่งต่างๆเนี่ยมัน เราก็ต้องรู้บ้างพอสมควรนะครับถ้าไม่รู้ก็ต้องถามผู้รู้นะครับว่าหน่วยงานนี้มันมีไหมนะครับยกตัวอย่างเช่น หน่วยงาน เลขาธิการกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างเงี้ยมันไม่มีนะครับไม่มีนี่ของคนร้ายก็แอบอ้างมาเหมือนกัน หรือว่า กรมสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษอะไรเงี้ยมันไม่มีนะครับมันไม่มีเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังรู้จักสังเกตแล้วก็ มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ เราต้องรู้เท่าทันคนร้ายนะครับ เพื่อเป็นเกราะป้องกันตนเองนะครับไม่ให้สูญเสียทรัพย์สินเงินทองซึ่งลักษณะของการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่คนร้ายบางคนเนี่ย บางเคสนะครับสูญเสียไป เงินทั้งหมดเกลี้ยงบัญชีเลยครับเพราะเคสลักษณะของการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็ขอตรวจสอบบัญชีธนาคารเนี่ย เกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นเยอะนะครับ เกิดขึ้นเรียกว่าเป็นประมาณ 30% ของคดีทั่วๆไปนะครับ ก็สำหรับเคสนี้ผมนำมา บอกเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ก็ คิดว่าหวังว่าของท่านนะครับ ที่ได้รับฟังคงจะ เป็นการกระตุ้นเตือนให้ระมัดระวังเพิ่มขึ้นแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟัง ทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ ก็ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับถ้างั้น และเข้าใจนะครับ ก็ผมขอจบเพียงแค่นี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในเรื่องของ การ เตือนภัยต่างๆนะครับหรือว่ามีข้อ สิ่งดีๆนะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์ผมก็จะนำมาบอกเล่า ให้ ผู้ฟังผู้ชมได้รับทราบต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามได้รับชมและมีความรู้สึกดีๆเป็นมิตรภาพต่อกันนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ